สวัสดีครับ เมื่อ อี พี ที่แล้ว ได้พูดถึงช่วยเหลือแรงงานไทย ในประเทศอิรัก ที่ไซต์ เมืองฮิลลาและ ไซต์บัสรา ติดกับทะเลแดง เป็นการช่วยเหลือการ พาหลบหนีภัยสงครามระหว่างอิรักและอิหร่าน ที่เมืองบัสรา ย้ายแรงงาน กลับเข้าในที่ปลอดภัยในเมืองซามาวาและ เมือง ฮินลา นั่นครั้งหนึ่ง และก็ ช่วยดูแลทางด้านการเงิน รักษาการตำแหน่งแคมป์บอส ช่วยดูแลเรื่องของ สุขภาพความปลอดภัยในตำแหน่ง หน้าที่ของบุรุษพยาบาล และเป็นผู้ประสานงาน และเป็น โฟร์แมน ซึ่งทำหน้าที่หลากหลาย ในช่วงนั้น ซึ่งก็ได้ช่วยเหลือแรงงานไทย ในช่วงนั้น ทั้งหมด